ด่วน พายุไต้ฝุ่นคันแมกี ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ สาม เริ่มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม บริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ และช่วงดึกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด่านแรกเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร ปริมาณฝนจะตกหนักบริเวณใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดต่อไปนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่อุบลราชธานียโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และสุรินทร์ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากด้านหน้าของพายุไต้ฝุ่นคันแมกี ในวันนี้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ สาม เรียบชายฝั่งประเทศเวียดนาม คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองบินดิน ประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ หก พฤศจิกายน ค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้ช่วงเช้าตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาจนถึงค่ำของอีกวัน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากถล่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จะเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือหลังจากที่อ่อนกำลังลง ทำให้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งพื้นที่เคยน้ำท่วมขังซ้ำซาก พี่น้องเกษตรกร เตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ภาคใต้ในค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าสู่พายุ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงอยู่ที่ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เนื่องจากคลื่นลมมีกำลังแรง ส่วนปริมาณฝนและลักษณะอากาศของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นในช่วงเช้าโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และลำพูน อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง มีลมพัดแรง ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเพราะเป็นด้านรับลมตะวันตกเฉียงใต้ ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ เก้า พฤศจิกายน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีฝนเพิ่มขึ้นทุกภาค โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้วันนี้ฝนตกหนักไปจนถึงวันพรุ่งนี้ วันที่ สิบ ไปจนถึง สิบสอง พฤศจิกายน ตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลง ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน บริเวณดังกล่าวจะยังมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่อง เตรียมรับมือฝนช่วงนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่จากพายุที่เคลื่อนผ่าน ติดตามอัปเดตพายุไต้ฝุ่นระดับ สาม พายุคันแมกี ศูนย์กลางของพายุเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา มีความเร็วใกล้ศูนย์กลางประมาณ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ สาม รุนแรงมาก บริเวณประเทศเวียดนาม กัมพูชา สปป.ลาว จะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมรับมือประมาณ หนึ่งนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน จะมีฝนถล่ม จังหวัดอุบลราชธานีด่านแรก พื้นที่ถัดไปทุกจังหวัดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือฝนตกลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว เส้นทางของพายุเมื่อเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทย โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ว่าจะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ในเกณฑ์ของพายุดีเปรสชันและหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จังหวัดขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำพู ศูนย์กลางจะอยู่บริเวณดังกล่าว และปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ในช่วงถัดไป ช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนัก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตกตั้งแต่ช่วงศูนย์นาฬิกาของวันที่ เจ็ด ไปจนถึงประมาณวันที่ แปด พฤศจิกายนพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มต่ำ และใกล้กับเทือกเขา ระวังดินโคลนถล่ม และมีน้ำป่าไหลหลาก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง จะมีฝนมากที่สุด สาม ภาค ส่วนภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลทางอ้อม จากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุม เนื่องจากเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลง จึงทำให้เกิดฝนได้บริเวณภาคตะวันออก ช่วงค่ำคืนวันนี้ภาคใต้เตรียมรับมือเพราะลมฝ่ายตะวันตกจะพัดเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นระดับ สาม ฝนจะตกลมจะกระโชกแรง ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสค่ะ ปริมาณฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในวันนี้บริเวณด้านหน้าเทือกเขาด้านหน้าของพายุจะมีความชื้นเข้ามาสะสมบริเวณภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสรียง และอำเภอสบเมย มีเมฆครึ้ม จังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนยังมีท้องฟ้าโปร่ง เพราะมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงค่ำคืนประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณภาคเหนือจะมีความชื้นลดลง หลังจากนั้นในช่วงประมาณ สิบเก้า นาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พายุคันแมกีที่สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จะเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกอำเภอ พื้นที่ถัดไปในวันที่ เจ็ด ช่วง ยี่สิบสอง นาฬิกา ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เข้าสู่ช่วงดึกประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ แปด อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ตาก กำแพงเพชร แพร่ ลำพูน ลำปาง พื้นที่ถัดไปในช่วงวันที่ แปด ช่วงเช้า ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนจังหวัดพิจิตร สุโขทัยจะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ฝนปล่อย ส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและตากจะมีฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่ที่เป็นสีแดงสีเหลืองคือฝนตกหนักได้แก่จังหวัดน่าน วันที่ แปด ช่วงเช้า พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ วันที่ แปด จะมีฝนตกหนัก ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ แปด พฤศจิกายน วันที่ เก้า พฤศจิกายนยังมีฝนต่อเนื่อง เนื่องจากในช่วงเช้าของวันที่ เก้า หย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวยังมีความชื้นเข้ามาปกคลุมที่ภาคเหนือ ฝนจะตกหนักในวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายนในจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน ในวันที่ แปด จะมีฝนตกไปจนถึงช่วงค่ำ และภาคเหนือตอนล่างฝนตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่ เจ็ด ไปจนถึงวันที่ แปด นั้น อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ คือจังหวัดเพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และตาก เนื่องจากเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกี จะส่งผลกระทบให้บริเวณภาคเหนือมีฝนเกิดขึ้นจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน และตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน น้ำกำลังเติมเต็มลงในเขื่อน คาดว่าเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์อาจมีปริมาณน้ำสูงเกินกว่าสปินเวย์ และอาจมีน้ำล้นสปินเวย์ได้ พี่น้องที่อยู่ท้ายเขื่อน เตรียมรับมือติดตามประกาศเตือนของหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจะเริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร ครบทุกอำเภอค่ะ มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด ช่วงประมาณ สามนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกาฝนจะกระจายตัวส่วนตกหนักตกถล่มจะอยู่ที่อุบลราชธานีตกแช่กันทั้งวัน ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร วันที่เจ็ดฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ส่วนจังหวัดบึงกาฬ หนองคายอาจมีฝนได้เล็กน้อย จังหวัดนครพนมตอนล่างจะมีฝนตกหนัก วันที่เจ็ดทั้งวันทั้งคืนจะมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และอาจเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก คืออุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันที่แปดไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ในจังหวัดหนองคาย อุดรธานี เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่แปดได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือแล้วค่ะ วันที่เก้าจึงเหลือฝนเล็กน้อย ภาคกลาง ปริมาณฝนในช่วงค่ำคืนวันนี้จะเป็นฝนปรอยมีตกหนักบ้างบางพื้นที่เนื่องจากลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมที่ภาคกลาง วันที่เจ็ดพฤศจิกายน พายุที่เคลื่อนขึ้นฝั่งยังไม่ส่งผลกระทบต่อบริเวณภาคกลาง ส่วนวันที่เจ็ดช่วงเย็นจนถึงค่ำ สัญญาณฝนจะเริ่มตกช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา เตรียมรับมือในช่วงดึกของวันที่เจ็ดไปจนถึงเช้าวันที่แปดพฤศจิกายนค่ะ ส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่แปดภาคกลางจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี วันที่เก้าพฤศจิกายนภาคกลางยังมีฝนตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำแต่เป็นฝนเล็กน้อย ฝนจะลดลงหลังจากพายุสลายตัว ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้อาจมีปริมาณฝนลดลงเนื่องจากความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุวันที่เจ็ดพฤศจิกายนใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกอาจได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุลูกนี้ค่ะ พายุคันแมกี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วจะมีฝนตกหนักในช่วงเช้าของวันที่แปดพฤศจิกายน ส่วนวันที่เก้าพฤศจิกายนภาคตะวันออกปริมาณฝนอาจตกลดน้อยลงแต่เป็นฝนบางเบาในวันที่เก้าช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ บริเวณภาคใต้มีฝนได้เล็กน้อยในช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จะมีฝนตกหนัก ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนบริเวณภาคใต้ลมฝ่ายตะวันตกยังคงพัดปกคลุมที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ยังคงมีฝนเกิดขึ้นค่ะ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งและตกหนักบางพื้นที่ ในแต่ละจังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช เตรียมรับมือในวันที่ เจ็ด ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ วันที่ แปด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักที่ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม ความชื้นเริ่มลดน้อยลงเมื่อพายุสลายตัวแล้ว จะทำให้อากาศเย็นลง มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ดูแลสุขภาพกันด้วยหลังจากที่พายุเคลื่อนผ่านฝนตก หลังจากนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ไอโซบาชี้วัด อากาศเย็นจนถึงหนาวคือไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ จะเคลื่อนลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ช่วงประมาณวันที่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน ทำให้ผลักดันความชื้นที่ได้จากตอนบนของไทย ลงไปปกคลุมที่ภาคใต้ อาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ